สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เช้านี้ที่ทองผาภูมินะครับ นี่คือสวนทุเรียนนะครับ ที่นี่เรามีกางเต็นท์เล่นน้ำนะครับ ด้านหลังเราจะเป็นลำธารน้ำตกนะครับ ส่วนด้านหน้าเช้ามาเช้านี้ก็หมอกลงนะครับ ทุกเช้าหมอกจะลงนะครับ นี่คือสวนทุเรียนนะครับ ใครสนใจอยากจะมาพักก็เข้ามาได้นะครับ ทองผาภูมินะครับ ก่อนถึงตกเกิงกระเวีย 4 กิโลนะครับ จากทองผาภูมิขึ้นมา 27 กิโลเมตรนะครับ ติดถนนใหญ่ทางขึ้นสะพานมอญนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นสวนทุเรียนนะฮะ และด้านหลังเป็นลำธารน้ำตกนะครับ ด้านหลังเป็นลำธารน้ำตกนะครับ เราก็จะเป็นสวนนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับ นี่จะเป็นสวนทุเรียนทั้งหมดนะครับ เป็นสวนทุเรียนนะฮะ เป็นสวนทุเรียนทั้งหมดนะครับ เราอยู่ทองผาภูมินะครับ แต่ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นภูเขานะฮะ ก็จะมีหมอกลงตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านหลังกันนะครับ ไปดูแหล่งน้ำกันนะครับ เราไปดูแหล่งน้ำกันนะครับ เช้านี้นะครับ ทองผาภูมินะครับ เชิญได้นะครับ เราไปดูแหล่งน้ำกันนะ จะเป็นกึ่งกางเต็นท์เล่นน้ำนะครับ จะเป็นกางเต็นท์เล่นน้ำนะครับ อันนี้บริเวณนี้เราเป็นบริเวณกางเต็นท์นะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณกางเต็นท์นะครับ นี่นะครับ บริเวณกลางเต็นท์ทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เป็นแหล่งน้ำนะครับ เป็นลำธารน้ำตกนะครับ ด้านหลังนะครับ ใครสนใจมากางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ ใครสนใจมากางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ ด้านหลังเราจะเป็นน้ำตกนะครับ เราสามารถกางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ ด้านนี้จะเป็นลำธารนะครับ ด้านหน้าก็คือเป็นภูเขาหมอกกำลังลงนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใครจะเข้ามาพักได้นะครับ นำเต็นท์มาเอง 200 บาทนะครับ นี่นะครับ